สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ มาสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมการทำงานของเจ้าหนุ่มตีกันหน่อยครับ นี่ครับแกะกล่องมา สดๆร้อนๆเลยครับพี่น้อง สำหรับเจ้า SANY เอส วาย สองร้อย ซี ทีมงานพรรุ่งเรืองครับ ถือว่า เล่นของใหม่เลยครับนี่ โอ้ น่าจะโรงงานตรงนี้เป็นที่แรกครับนี่ เปิดบ่อใหม่นะครับพี่น้อง อันนี้น่าจะชั้นที่สองแล้วนะ ดินสวยครับนี่ ดินเหนียวผสมกรวด ข้างล่างน่าจะเป็นเม็ดกรวดด้วยนะนี่ แหม สวยงามครับ SANY เอส วาย สองร้อย อ่า สองร้อยสี่นะครับ เพิ่งแกะกล่องมาใหม่สดๆร้อนๆเลย แหม โอ้ จัดแบบอุ้มๆเลยนะครับนี่ โอ้ ยังไม่พอครับแถม โอ้จะออกไหวไหมนี่ พี่ร็อก <laughs> ได้จะนะโอ้ โอ้ยังไหวครับยังไหว สบายสบายเลย ทางออกก็โอเคอยู่ครับนี่ ไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ ถือว่า ชั้นล่างยังแข็งครับ อ่ะ มาดูไอ้หนุ่มตีกันต่อครับนี่ โอ้เสียพี่นี่ เล่นแต่รถใหม่เลยครับ เล่นรถใหม่ เล่นรถใหม่ก็ดีครับไม่ไม่ต้องซ่อมบ่อย แต่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเวลา วิ่งงานวิ่งอะไรขุดดินขุดอะไรก็ ซ่อมน้อยครับ หาเงินส่งงวดอย่างเดียว โอ้ โอ้ จัดแบบเต็มอุ้มเลยครับนี่ ปุงกีสี่ฟันครับนี่ หรือว่าพ็อกเก็ต ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร อูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับ มีเสริมแผ่นเหล็ก โอ้ฝาท้ายระเบิด <laughs> โอ้ปากนกแก้วไม่ล็อกครับนี่ ปลายอาร์มมีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษด้วยครับ ช่วงล่างก็ใบแท็กแปดสิบเซน ลอเลยเจ็ดตัวแคเรียสองตัวนะครับ น้ำหนักก็ตีรวมๆไว้ประมาณยี่สิบตัน ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิครับ อ่ารหัส ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบความเร็ว นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ตัวนี้ใช้วัดรอบอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ ติดกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า อุปกรณ์ส่องสว่างก็เป็น แอล อี ดี ครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ไม่มีหลอดไส้ ดูรวมๆแล้วสวยครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับราคาประมาณ สามล้านมีทอนนะครับ น่าจะอยู่ที่สองล้านปลายๆนะครับ ถ้าผ่อนก็น่าจะอยู่ประมาณสามล้าน สามล้านหน่อยๆนะครับ โอ้อันนี้ก็ รอหกล้อนะครับหกล้อยังไม่มา น่าจะวิ่งไม่ทันครับ เอ้ใครขับเนี่ย เดินมาดูใกล้ๆนะครับ โอ้ สบายเลยคนขับ สวัสดีครับ โอ้ เป็นไงบ้างพี่ขับรถใหม่ ใช้ดีไหม โอเคเนาะ แหมแล้วแล้วใครขับคันนู้นน่ะ ไอ้คันคุมสุอ่ะ อ๋อนั่นคนละคนละคนกันใช่ไหมอ๋อนี่เพิ่งมาใช่ไหม เพิ่งมาบ่ ไม่พี่เพิ่งมาขับคันนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ครับใช้งานนะครับคนขับ <laughs> เอ้ยขอบคุณครับ สอบถามคนขับว่าโอ้ใช้งานดีครับ ขับสบาย โอ้ นี่ดูครับ ดูช่วงล่างเขา มาดูบั้นท้ายกันหน่อยครับ บันท้าย ตัวบันท้ายด้านหลังนี่เป็นสติกเกอร์นะครับ SANY ไม่ ถือว่าดูมุมแล้วโอเคเลยทีเดียว โอ้หกล้อมานู่นแล้วครับ เขาตะลุมเลย อ่ะมาแล้วครับหกล้อ อ่ะยาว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  ยาวอะไรละพี่ยาวเลย เจ้าสมองเงินครับหรือว่า เจ้านายยักษ์หัวเดี่ยว ตอนนี้น่าจะเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ นี่ เจอดินเหนียวครับพี่น้อง ดินเหนียวผสมลูกรัง โอ้ดินอย่างนี้ถ้าได้ไปถมบ้านนี่สุดยอดเลยครับ ดินค่อนข้างที่จะแน่นนะ ถือว่าดินสวยอยู่ครับนี่ ตอนนี้ก็เปิดบ่อใหม่นะครับนี่ตรงนี้ เอาเต็มแล้ว นี่ออกตัวสบายๆครับ โอ้จาก เอ็น พี อาร์ ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าร้อยสิบห้าหรือ ร้อยเจ็ดห้านะ แต่รู้ว่าแรงครับ โอ้ข้างล่างนี่เป็นชั้นล่างสุดนี่เป็นตับม้านะครับพี่น้อง ไม่ใช่ดินเหนียวธรรมดาแล้ว สำหรับเจ้าซานี่นี่ถือว่าเอาอยู่ครับ โอ้ เจ้าหัวปลาดุก มาแล้วครับ อ้าวเต็มแล้วเจ เอ็น พี อาร์ อ่ะมาดูเจ้าหัวปลาดุก โอ้ เขาเรียกสีอะไรนี่สีชาเขียวหรือเปล่า ฟุโซ่หัวปลาดุกครับนี่ อ่ะตั้งลำใหม่ก่อนเจ้าซานี่ โอ้กระดกนะครับต้องกันกระดกก่อน ในการตักดินไปรองล้อนะครับ ถ้าไม่รองนี่ยืนไม่ได้ครับกระดก เวลาเรา เอื้อมแขนตักดินนี่กระดกครับ โอ้ เต็มแล้ว ไป ออกตัว โอ้สบายสบายเลยครับออกตัวแทบไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย โอ้พี่ร็อกท่อแฝดสาม แหมแค่ท่อก็โหดแล้วครับนี่ อ่ะแต่งขอบด้วยครับ ขุดไปด้วยแต่งขอบไปด้วย โอ้ ได้จะนับ ไป เลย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  อ่าเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยพี่ร็อกน้ำเงินกันนี้แล้วกันครับ แหม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเขาจะใส่กันกี่ตักครับ อันนี้สองตักแล้ว น่าจะไม่เกินห้าตักครับ จัดแบบเต็มอุ้มเลยนะ สาม ห้าตักแล้วครับโอ้ยังไม่พอครับ จะบอกนะอีกตักหนึ่งโอ้แถมครับครึ่งตัก มันห้าตักครึ่งนะครับ รวมๆก็ไม่เกินหกตัก อ่ะเรียบร้อยครับ เต็มแล้ว อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ